วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟันผุซึ่งเชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะเคยเจอปัญหานี้กันใช่ไหมละ่ะแต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่ามีสิทธิพิเศษที่คุณสามารถใช้รักษาฟันได้แบบไม่ต้องจ่ายแพงใช่แล้วสิทธิ์30บาทที่ใช้ได้กับคลินิกทันตกรรมปีละ3าครั้งฟันผุไม่ใช่แค่ปัญหาที่ทำให้คุณปวดฟันเท่านั้นถ้าปล่อยไว้โดยไม่รักษามันจะสามารถนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้เช่นการติดเชื้อที่อาจจะลุกลามไปยังอวัยวะอื่น หรือแม้กระทั่งโรคหลอดเลือดหัวใจได้ดังนั้นการรักษาฟันตั้งแต่เนิ่น,เ,น,นเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆแล้วคุณจะต้องทําอย่างไรดียาห่วงสี3สามสิบบาทรักษาทุกที่ทําให้คุณสามารถเข้าไปตรวจและรักษาฟันที่คลินิกธนกรรมได้ฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินเยอะเลยที่สําคัญคุณก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ถึง3ครั้งต่อป,ปีฟังไม่ผิด3ครั้งใช้ทุกปีให้คุ้มลองดูตัวอย่างของคุณปุ้ยอายุ30ปีนะเขามี หาฟันปูมาสักพักแล้วแต่ก็กลัวที่จะไปหาหมอฟันเพราะว่าคิดว่ามันแพงมากๆวันหนึ่งเขาได้ยินเรื่องสิทธิสาบาทก็เลยไปที่คลินิกที่เข้าเร่วมโครงการแล้วรู้สึกดีใจมากที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยคุณปุ้ยได้ตรวจฟันอย่างละเอียดแล้วก็รักษาฟันปูที่เกิดขึ้นได้แบบฟรีทั้งหมดนี้ก็ใช้สิทธิสาบาทของเขาเลยหากถามว่าไปใช้สิทธิสาบาทได้ที่ไหนง่ายๆคุณสามารถไปใช้ที่คลินิกธนกรรมทั่วประเทศที่เข้าเริ่มโครง การบัตรทอง30บาทแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าอยู่ไกลบ้านหรือเปล่าเพราะคลินิกที่เข้าร่วมโครงการมีอยู่เยอะมากประโยชน์ของการตรวจและรักษาฟันตั้งแต่ตอนนี้คืออะไรแต่ที่เราไปตรวจและรักษาฟันผูทันทีที่พบจะช่วยป้องกันไม่ให้ฟันผูรุนแรงหรือเกิดปัญหาสุขภาพช่องปากอื่นๆตามมาเช่นโรคเหงือกหรือปัญหาฟันหลุดล่วงดังนั้นอย่ารอให้ปัญหาลุกลามจนต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะๆกันนะ สรุปเลยนะอย่าปล่อยให้ฟันผุทำให้คุณต้องจ่ายแพงลองใช้สิทธิ์30บาทที่คุณมีไปตรวจและรักษาฟันที่คลินิกทันตกรรมใกล้บ้านกันเถอะไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะสิทธิ์30บาทช่วยคุณได้ขอให้ทุกคนดูแลฟันและสุขภาพช่องปากกันให้ดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆต่อไป